แมนนะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่ที่สุสานร้างนะครับผมความเดิมตอนที่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็คือเราไปห้องใต้ดินมานะครับวันนี้เฮ้ยเฮ้ยมาเลยเหรอ เออ เออ เฮ้ยอะไรวะ วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน มา ขอเปลี่ยนเป็น ลูกซองครับท่านผู้ชม โอเคความเดิมตอนที่แล้วนะฮะเราอยู่กัน ใต้ดินนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็คือเอ่อความเดิมตอนที่แล้วนะครับเราได้น้ำมันมานะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยจะมาลองดูนะครับผมว่าวันนี้ เขาให้เราทำภารกิจอะไร ลองดูคนนะเขาก็โดดเลย อืมมันก็ยังกดอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนั่นแหละ โอเค เออแล้วมันให้เราหาอะไรเนี่ยน้ำมันนี้ปะรถนี้ปะ ใช่ปะวะ ไม่ใช่ครับ แต่เนี่ยเราเข้าไปแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ หรือว่ามันให้เราเผาอะไรสักอย่างหนึ่ง ไอ้นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวขอเข้าไปดูในนี้ก่อนนะครับ นี่ไงไฟแช็กจึก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม อืม คิดว่าจะได้กินข้าวเหรอให้ตายเถอะ โอเคขอรีโหลดกระสุนก่อนนะ เลือดไม่จำเป็นต้องหิวแล้วเจ้า เฮ้ยนู่นนู่น เออ ผมเริ่มชินกับ ปรากฏการณ์นี้แล้ว อืม อะไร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 เมื่อกี้ มันต้องเอาไปเผาอะไรสักอย่างเปล่าท่านผู้ชม ในนี้ปะ ในนี้ปะ เราได้ไฟไฟแช็กมาแล้วเนาะเออ มันให้เอาไฟแช็กไปเผาอะไรสักอย่างเนี่ยเอ้า ตรงนี้เรามาอ๋อ อ๋อมันให้เราเผาร่างไอ้นั้นหรือเปล่าท่านผู้ชม ล็อกครับ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เอ้ยให้ได้อย่างนี้สิ เอ้ย เอ เค ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยให้ตายเถอะ ตอนนี้ก็ยังเข้าไม่ได้นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า กูเผานี่ไหมจึก จึกโอ้ยไม่ใช่ครับ รูปภาพ ไม่ใช่ครับมันน่าจะให้ผมลงไปชั้นใต้ดิน เฮ้ยเอ้ยระเบิดเอ้ยกดระเบิดเมื่อกี้ผมหามือ ถ้ากดเจอระเบิดแล้วมันบึ้มเมื่อกี้งานงอกเลยครับ โอเค นี่ไม่ใช่ เออมีอยู่ห้องเดียว ขอปิดประตูก่อนเลยครับ เปลี่ยนเป็น ลูกซองเหมือนเดิมดีกว่าครับท่านผู้ชมผมว่ามันไอ้นี่ดี ไม้กางเขนโอ้โหวันนี้สว่างหน่อยนะฮะปรับแสงขึ้นมานะครับท่านผู้ชม เออเราลงไปข้างล่างนี้เลยผมว่ามันต้องเผา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหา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 ยไอกระดูกไอกระดูกมาอีกแล้วหนึ่งอือ นู่นไงอยู่นู่นเดี๋ยว reload กระสุนก่อนครับ reload กระสุนก่อนเปลี่ยนเป็นปืนนี้ครับท่านผู้ชมจากนั้นก็ก็เล็ง โดยโลนะ เอ้ามันอยู่ข้างในมันไม่มันยังไม่โดน เอ้าทำไมถึงไม่โดนครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยว มันต้อง ประชันชิดเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออโครงกระดูก ไอโครงกระดูกวิ่งมาเออขาหักเลยครับ หิวเลือดก่อน ตอนนี้ก็ไม่สามารถเปิดได้เหมือนเดิมเพราะว่าเราต้องเข้าไปตรงนั้นเหมือนเดิมนะถูกแล้ว ตัวนี้ก็ยังมีกบสามตัวถูกแล่อยู่เหมือนเดิมนะครับนี่คือ เอ่อ กระสุนลูกซองโอเควันนี้เราจะไปเร็วๆหน่อยนะฮะท่านผู้ชม เฮ้ย เอ้ยกระสุนครับเกือบพลาดไปแล้ว ยังไงก็ได้ขอกระสุนก่อนครับจึ๊ก นั่นไงคุณเห็นอะไรเปล่า คุณเห็นอะไรเปล่า เฮ้ย อืม ไม่สนใจหรอก อะไร อืม ต้องอ่านนี้ก่อนปะ อ๋อ ต้องอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือว่ามันต้องไปหาอะไรสักอย่างหนึ่งโอเค เผาดิไง เผาแล้วไปเลย คุณได้ยินเสียงอะไรปะ คุณได้ยินเสียงอะไรเปล่า มันตามกูมาเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ว่าไง ว่าไง มาแล้ว ตัวนี้ เออแล้วไอ้ตัวนี้มันไว้ทำอะไรวะท่านผู้ชม ไม่มีอะไรหรอกผมว่านะมันก็แค่นั้นแหละ อืม ก็เผาเรียบร้อยแล้วต่อไปให้เราทำอะไรต่อ ก็ อ๋อ นู่นไง นู่นไง มีตัวมา เออ โอ้ย มาเยอะเลย นู่นไง ประตูมันเปิด ผมขอรัวก่อนครับ เฮ้ย มาเลยให้ตายเถอะ เอ้ย เปลี่ยนกระสุน เออ เปลี่ยนปืนดีกว่า วิ่งก่อนครับ วิ่ง โอ้ย เลือดเกือบลด เลือดเกือบลดแล้ว อืม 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 เฮ้ย เอ้ย ตายยากมากเลย ตะโดดอีกครั้งตายแน่เลยเลย อือ โอเค ยังไง ยังไงต่อ โอเค ตรงนี้คำสาปตรงนี้ก็ถูกคลายไปหมดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy นะครับผมคลิปหน้าเกมหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ